ครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพี่น้องครับมื้อนี้สิพาไปตามแนวทางของอ.พลหรือว่าอาจารย์พลพี่น้อง นะครับเลขรัฐบาลไทยพี่น้องงวดวันที่1กันยา2566พี่น้องนะครับอาจารย์พลเพิ่นก็เป็น ต้นตำรับ เซียน เลขสูตรโดยเฉพาะพี่น้องอาจารย์พลนี่นะแต่ก็บ่ค่อยออกสื่อออกเสียงบ่ค่อยออกอิหยังทั้งนั้นแหละพี่น้องเพิ่นก็สูตรคำนวณของเพิ่นเนาะ สูตรคำนวณของเพิ่น เพิ่นก็คิดเองทำเองเพื่อเอาไว้รุ่นไว้เบิ่งเนาะพี่น้องว่าแนวทางแต่ละมื้อแต่ละงวด จากหลักหน่วยไปหลักสิบเอาหลักสิบมาหาหลัก ร้อยหลักพันเพิ่นก็สิพิจารณาของเพิ่นเอาตัวใดเดินดีเดินบ่ดีพี่น้อง อาจารย์พลเพิ่นก็พิจารณามาเบิดแล้วพี่น้อง ตัวใดมันเดินดีหลักสิบหลักหมื่นหลักร้อยหลักแสนเพิ่นเอามาบวกลบคูณหารเอามาเฮ็ดเป็นสูตรพี่น้องจับ2สูตร3สูตรมาใส่กันพี่น้อง1สูตร2สูตร3สูตรจับมาใส่กันเอากำลัง หลายที่สุดมาเป็นตัวเด่น เอากำลังหลายที่สุดมาเป็นตัวโชว์พี่น้องสำหรับอาจารย์พลเนาะเพิ่นว่าแบบนั้น มาเบิ่งสูตรของเพิ่นพี่น้องสูตรของอาจารย์พลเอามาฝากทางช่องพ่อใจดี มีหยังแหน่พี่น้องสิเข้าตาถูกใจพี่น้องบ่ เนาะพี่น้องถือกะจัดได้พี่น้องเด้อขัดกะผ่านบ่ว่ากันแต่กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีนำ ก่อนสิ ผ่านก่อนสิแคปหน้าจอพี่น้องนะครับเอาพี่น้องครับมาลงวันที่กันพี่น้องมาลงวันที่กันซะก่อน นะครับมาทำความรู้จักกับอาจารย์คมพี่น้อง อาจารย์พลนั่นดอก1กันยาพี่น้อง1กันยายน2566พี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางอาจารย์พลเนาะพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เอาใส่โลโก้ใส่ชื่อใส่เสียงซะก่อนอคม เลขสูตร นะครับ อาคมเลขสูตรออาคม อคมเลขสูตรรถ ใส่ไว้เพิ่นพี่น้อง นี่ครับ อ.คมเพิ่นให้วิ่งหยังพี่น้องให้จัดหยังให้พี่น้องเบิ่งไปพร้อมๆกันบนเป็นบนล่างเป็นล่างเพิ่นว่าจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยพี่น้องนะครับจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยพี่น้องนะครับไปเบิ่งกันพี่น้อง อาจารย์คมเพิ่น แนวทางเพิ่นสิ คือซื่อบ่พี่น้องนะครับวิ่งบน วิ่งบนพี่น้อง อาจารย์คมมาแปลกพี่น้องวิ่งบนบ่คือหมู่ น้องพี่น้อง วิ่งบนบ่คือหมู่พี่น้องแต่ว่า ก็น่าสนใจพี่น้อง น่าสนใจแนวทางของอาจารย์คมอยู่ได้งวดนี้พี่น้อง นะครับ บนวิ่งไปที่2พี่น้องบนไปที่2เม็ดเดียวเลยพี่น้อง นะ อยู่ในคายอยู่เด้พี่น้องงามเติบอยู่เด้ของอาจารย์คมจะว่าบ่งามเด้อมีสิทธิ์พี่น้องตัวนี้2นี่มีสิทธิ์นะพี่น้อง มีสิทธิ์พี่น้องเอาจับคู่ให้พี่น้องมาเบิ่งกัน มาเบิ่งกันมาแย่งกันอาจารย์คมจับคู่ยังให้พี่น้องเอา มาดูมาชมพี่น้อง นะครับ มาเบิ่งกันพี่น้อง จับคู่ให้คืออะไรมีอะไรพี่น้อง จับคู่ให้กับ2 6 2 7 2 9นี่แหละครับ แนวทางของอ.คมพี่น้องมีสิทธิ์มีส่วนพี่น้อง มีลุ้น นะพี่น้อง มีสิทธิ์มีส่วนมีลุ้นพี่น้องนะครับนี่แนวทางของบนพี่น้อง นะครับแนวทางบนเล่าพี่น้องแล้วบัดนี้สิมาติดตามแนวทางล่างได้พี่น้องเด้อแนวทางล่างของอาจารย์คมพี่น้องนะครับ มีหยังพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกัน ล่างแนวทางล่างเนาะ วิ่งล่าง วิ่งล่าง วิ่งล่างของอาจารย์คมจัดให้ที่1เม็ดเดียวพี่น้องมีสิทธิ์ลุ้นทั้งบนทั้งล่างพี่น้องของอาจารย์คมงวดนี้นะครับตามที่เบิ้ง นะครับ ตามที่เบิ้ง ตามที่พ่อใจดีเบิ้งมีสิทธิ์ลุ้นทั้งบนทั้งล่างพี่น้องนะครับมาเบิ้งปัญหามันที่ว่าจับคู่ คืออะไรพี่น้อง จับคู่อย่างพี่น้อง จับคู่ให้มีอย่างพี่น้องมีหนารุ่นบ่พี่น้องเบิ้งกัน มาเบิ้งกันพี่น้อง จับคู่ให้คือ 16 18 และ 19 นี่แหละครับพี่น้อง ของ อาจารย์คมพี่น้องนี่ครับของอาจารย์คมพี่น้องครับผม แนวทางของเพิ่น นะครับเนาะเอามาฝากพี่ตอนน้อง พี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันนี่คือแนวทาง ใหม่ๆสดๆครั้งแรก ของอคมเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องแคปหน้าจอเพิ่นไว้เด้อพี่น้องเด้อ งวดวันที่1กันยา2566พี่น้อง อาจารย์คมเพิ่นกะ เอามานำเสนอทางช่องพ่อใจดีเนาะ ก็ขอขอบคุญขอบคุณ หลายๆที่มีแนวทางดีๆมาฝาก FC พ่อใจดี นะครับเนาะ ถืกผิดหลุดเข้าบ่ว่ากันพี่น้องมันคือแนวทางสูตรไผสูตรมันสูตรแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ บ่คือกัน พี่น้องมักอาจารย์ใดมักสูตรใดสำนักใดให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้จำชื่อจำเสียงเพิ่นไว้พี่น้องนะครับเพื่อเป็นแนวทางงวดต่อไปพี่น้องนะครับอันนี้ก็คือของอาจารย์คมหรือว่าออกคมเลขสูตรพี่น้องมักกะแคปหน้าจอเพิ่นไว้เนาะครับ มักกะจัดพร้อมบ่มักกะผ่านนำนะครับพี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจออาจารย์คมงวดแรกไว้งวดวันที่1กันยา2566พี่น้องอาจารย์คมเพิ่นก็ให้วิ่งบนไปที่2จับคู่ให้ก็26 27และก็29พี่น้อง นะครับส่วนล่างก็ให้วิ่ง1พี่น้องจับคู่ให้กัน16 18และ19พี่น้องเอาแคปหน้าจอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละครับคลิปหน้าพ่อกับพ่อใจดีไหมพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ